ซ่าตกใกล้ๆได้หลายๆฟ้าอุ้มจงโชคดีสาม
ฟ้าอุ้มนะครับบังต่อไปนะครับ
สองหนึ่งไป
ที่ลี่เลย โอ้ย ยอมการเดินทางนะครับฟ้าอุ้มนะครับ ที่ลี่เลยนะครับ มาเบิ่งระบบพ่อ
ฟังหางเลยครับ อ่าบอกเพิ่นหันหางให้มันแตกโป๊ะโลดนะครับ
โอ้บังไฟไหลนะครับ
ดันดันแล้วก็ดัน
หางขาดบอกไฟหางขาด ไฟไหลลงมานะครับไฟไหลนะครับ องศาค่อนข้างต่ำลงแล้วแล้วนะครับ ไฟไหลนะครับ ไหลบ่เซา โอ้ไหลบ่เซาครับ เลือดออกบ่หยุด ตายซี่แงแกนะครับ
รับประทาน การรับประเทิน
ไหลไหลหอดพื้นเลยตัวนี้ บ่เบรกบ่หยังเลย เลือดออกบ่เซาครับตายซี่แงแกนะครับขาสี่กลางๆ ฝ้าอุ้ม บ่อุ้มนะครับตอนนี้ โอ้
โตเล่ากะเหลือแต่กลาง
สุดยอดดีๆไหลหอดพื้นกัก
ลาดเลยครับเขาข้อว่าได้
ผ่านแล้วผ่านเลยนะครับ โอ้ยบ่เข้าเลย
เดี๋ยวมันไปหากันนะ หนึ่งร้อยยี่สิบ
รอยซาวนะครับโอ้ยฟ้าอุ้มนะครับ
โอกาสหน้าบังไม้แก่ตัวไหมนะครับสำหรับทีมช้าง
ฟ้าอุ้มนะครับ
บังนี้บอดี บังไม้ก็ยังมีอยู่นะครับเนาะ
พี่น้องแฟนบันเด คุยเลยนะครับ
ฝ่าขึ้นฝ่าลงครับครับฝ่าอุ้ม สำหรับที่นี้สวัสดีครับ